สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของสาระดีๆเพื่อการดูแลสุขภาพของคุณอีกแล้วค่ะปกติภาวะวัยทองที่ไม่พึงปรารถนาของผู้หญิงเราส่วนใหญ่แล้วมักจะเริ่มต้นในช่วงอายุประมาณ50ปีแต่สำหรับแขกรับเชิญที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์สุขภาพในวันนี้เธอเข้าสู่ภาวะวัยทองก่อนวัยอันควรค่ะเพราะว่ารังไข่หยุดการผลิตไข่นั่นหมายถึงว่าเธอต้องเผชิญกับสารพัดอาการของวัยทอง จนไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตในวัยทำงานได้ตามปกติและอะไรเป็นตัวช่วยในการปรับสมดุลร่างกายของเธอให้กลับมาเป็นปกติได้อีกครั้งไปติดตามกับคุณฟ้าอรุณรุ่งใน a อโรคาวาไรตี้วันนี้ค่ะสวัสดีค่ะพี่มอังออนสวัสดีค่ะพี่มอังออนตอนนี้อายุกี่ปีคะอายุ48ปีค่ะ48ปีแล้วก่อนหน้านี้คือเรามีปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงคะก็วัยวัยทองอะค่ะ คือหมดประจำเดือนก่อนแบบอายุยังน้อยอะค่ะตอนที่เราเข้าสู่วัยทองนี่คือตอนนั้นอายุเท่าไหร่อะคะอายุประมาณ4 4บปีะค่ะโอ้ถือว่าเร็วมากถือว่าเร็วมากคือคือหมดเลยใช่ไหมคะ,หมะจ<ล>หมดเลยไม่ใช่แค่แบบก้าวเข้าสู่ไม่ใช่ใชค่ะหมดเลย ประมาณ43นี่ก็ยังมาบ้างอะไระให้นั่นมาพอเข้า44นี่คือหมดเลยค่ะค่ะ,คะแล้วเคยได้ไปตรวจสุขภาพบ้างไหมคะก็ตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะคะแล้วก็ไม่ไม,ไม่ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีแต่มีแต่ความดันนิดหน่อยอะไรค่ะแล้เลอดตลนนิดหน่อยค่ะแล้วเคย สอบถามกับทางคุณหมอไหมคะว่าเอ๊ะทำไมเราถึงหมดประจำเดือนเร็วจังเลยคนอื่นๆเขาแบบต้อง50 60ก็ถามคุณหมอก็บอกว่ามันเป็นบางเคสอะ,ค,ะค่ะบางคนก็จะหมดประมาณ50 60ิขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าแต่ว่าสำหรับคุณนี่รู้สึกว่ามันเร็วน,นะ,ะแต่ก็ก็ไม่ได้บอกว่าสาเหตุเพราะอะไรค่ะ,คะปกติแม่นี่ก็หมดช้านะประมาณ6เกือบ60บนะคะคุณแม่ แต่มีเราเนี่ยไม่รู้ยังไงหมดเร็วแล้วพอหมดแล้วก็มันก็ใจคอมันก็หมุดหงิดค่ะค่ะแล้วก็ปวดหลังปวดข้อปวดกระดูกนี่ปวดมากเลยค่ะแล้วก็นอนไม่หลับนอนไม่หลับเลยไม่แบบพักผ่อนไม่ไม่เพียงพอเลยเช้าขึ้นมาเราก็ไม่สดชื่นเลยโอ้ถ้าแบบไม่ได้ไม่ได้พักผ่อนไม่ได<ม>้นอนปุ๊บเช้าขึ้นมามันก็เพลียใช่ทํางานก็ไม่ไหว แล้วมารู้จักกับน้ำเห็ดได้ยังไงคะก็มาเปิดสถาน,นีฟังฟังคุณฟ้าเนี่ยค่ะค่ะก็เลยตัดสินใจอยู่เหมือนกันถามแฟนว่าน่าลองเหมือนกันนะเพราะว่าเอ,อแบบเห็นแบบสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้ไงค่ะมันจะจริงไหมเนี่ยะอะไรเงี้ยแฟนก็บอกว่ามันก็ มันก็น่าจะลองได้นะมันแบบมันเป็นแบบเราก็ลองมาเยอะนะไม่ใช่ว่าเพิ่งจะลองอย่างนี้นะค่ะหรือว่าเราลองมาหลายอย่างมากแต่เป็นคนที่แพ้สมุนไพรสมุนไพรไทยจีนอะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะคือไม่ได้เลยพอกินเข้าไปได้นิดหน่อยแล้วเราจะใจสั่นเหมือนแบบเราไม่ไหวเราจะใจขาดเนี่ยแล้วก็ต้องหยุดค่ะคือเป็นมาหลายยี่ห้อแล้วค่ะคราวน,นี้เอ๊ะทำไมเรารู้สึกเราคล่องตัวนะค่ะ เราเดินไปไหนมาไหนไม่ค่อยเหนื่อยค่ะแล้วก็ใจคอก็ดีขึ้นค่ะแบบเราไม่ไม่หงุดหงิดอะไรเงี้ยค่ะเออเราก็แปลกใจเหมือนกันนะแล้วก็เออดีขึ้นนะแฟนก็ดีใจนะถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้เพิ่มสุขภาพที่ดีนะคะสำหรับผู้ที่ใส่ใจสุขภาพขนาดนี้พ้ารุ่นรุ่มมีของขวัญมามอบให้ด้วยนะคะกับของขวัญจากธรรมชาติค่ะเป็นน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ว่าไวทองจะมาถึงเมื่อไหร่ถ้าเรารู้จักวิธีการรับมือและปรับสมดุลให้กับร่างกายก็จะสามารถใช้ชีวิตในภาวะไวทองได้อย่างเป็นปกติสุขค่ะให้ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสของขวัญจากธรรมชาติช่วยเติมเต็มความสมดุลให้กับร่างกายของคุณเพื่อพร้อมรับมือกับทุกปัญหาสุขภาพสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่084 6 7 0 6 1 1 1และ0-8-4-6-7-0-6-2-2-2เพราะความไม่มีโรคเป็นราบอันประเสริฐค่ะ